5 เทคนิคสร้างแบรนด์ง่ายๆ ใครก็ทำได้ 1. ชื่อแบรนด์โดดเด่น ชื่อควรแสดงลักษณะหรือคุณสมบัติของสินค้า 2. ชื่อและโลโก้จำง่าย ควรใช้ชื่อหรือสัญลักษณ์ที่ง่ายต่อการออกเสียง ง่ายต่อการจดจำของลูกค้า 3. ชื่อและสัญลักษณ์ไม่คล้ายกัน ไม่ควรให้ลูกค้าเกิดความสับสนกับยี่ห้อของคู่แข่ง 4. ชื่อแบรนด์มีความยืดหยุ่น ชื่อแบรนด์ควรมีความยืดหยุ่นสำหรับการนำไปใช้กับสินค้าอื่นของบริษัทในอนาคต 5. โลโก้เรียบง่าย โลโก้ควรออกแบบให้มีความเรียบง่ายไม่ซับซ้อน สร้างแบรนด์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านปริ้นดี แอดไลน์เพื่อเพิ่มเพื่อนเลย